ประกาศถึงประชาชนทุกคน
ประชาธิปไตยเป็นการออกเสียงของคนส่วนใหญ่ พวกเรานั้นเป็น
พวกเรานั้นเป็นคนไทยไม่ถีบไม่เสียไม่ต้องตัดสินใจ
รายการช่วงเช้าวะเนี่ย
อ่ะ
อ้าวไม่เคยฟังเหรอ
เอ้ยมันก็ต้องมี
เคยเคยมันมันมีมันมีอะไรต่อนะ
ก่อนแข่งขันไปกระดูกสันหลังของชาติ
ก่อนแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ
พอเถอะพอเถอะ
ไทยจะเหลืออำนาจเพราะไทยสัญชาติกสิกรรมมันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้
ไทย ชีวิต
กสิกรนั้นต่างแยก
พอแล้ว
เอาเราไม่เลิกอ่ะเฮ้ยมึงลืมเพลงชาติเราได้ไง
คุย เราจะทำ
ตามสัญญา เไม่ลองละอ่ะ
โอเค
ทหารเรือเชื้อไทย
แน่ แน่แน่มีทหารเรือด้วยแน่เอามาครบหมดครบหมดเลยดิ
พอ
มึงสวัสดีก่อน มึงสวัสดีก่อน
ว่าแล้ว
มึงสสวัสดีก่อน
มัว มัวแต่ร้องเพลงไอ้เหี้ย
เอาใหม่
ร้องเพลง
พวกมึงอะไม่ยอมสวัสดี
เอาใหม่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 สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการ OS ฟาย Day
ตกลงวันนี้เรา
เนื้อหารายการเราคืออะไร
ไฟเดย์
อ่ะวันนี้เราก็จะมาสอน The Voice นะครับผมในการที่จะร้องเพลงครับสำหรับเพลงละ
Voice
คล้ายๆแบบไลฟ์สไตล์ของ
ไลฟ์สไตล์ของราชการนะครับผมพอเหอะไม่ไม่ติดไม่ติดโอเคต่อ
ไม่ใช่ คือเอาจริงแล้ววันนี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นบรรยากาศเบาๆนะเราจะมานั่ง
ใช่ครับ
ไม่เบาแล้วนะเมื่อกี้นี่หนัก
คุยกัน จะโดนจะโดน
บรรยากาศอะเบาแต่ประเด็นที่ร้องเมื่อกี้หนัก
เออหนักเลยนะ
นะครับผมอ่าจริงๆอ๋อ
เอาละครับเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเบาๆ
ใช่ครับเพราะเราคิดอะไรไม่ออกแล้วนะครับหลังจากที่เราทำกันมาหนัก
เบานี่อะไรเบาเบาปัญญา
ต้อง
บางชา
แล้วเราจะคุยเรื่องฝ้ายไหมฝ้าย
สำลีเลย
คุยเรื่องฝ้ายสำลี
ไม่ คือจะบอกว่าเราเครียดมาหลายวันครับโอ้เราไหนไหนจะต้องเล่น
ถูกต้อง
e-sport บ้างไหนจะไป
หนีซอมบี้
เออดีซอมบี้ parody โอ้เราก็เหนื่อยกันนะครับบางทีเราก็มานั่งคุยกันนะหนึ่ง
เออ
ก็
ประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับน้องๆคงเคยชอบเอ่อทะเลาะกับเพื่อนๆอ่ะเฮ้ยมึงว่าถ้าแบบตัวละครในการ์ตูนอ่ะมึงว่าใครเจ๋งสุดวะ
อืม อืม
เออน้องๆอ่ะน้องๆอ่ะน้องๆอ่ะพวกมึงอ่ะว่าตัวละครตัวไหนแม่งเจ๋งสุดวะ
คือคือคำตอบของแต่ละคนเนี่ยนะ
มันมันมีในใจเออแล้วก็มีเหตุผล
เออมันมีในใจเพราะว่า เราติ่งเรื่องไหนเนี่ยเราก็จะยกเรื่องนั้นมาสู้
เข้าใจ
ใช่
อ๋อ
อ่า
เออ
อย่างนี้อย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างผมในใจผมเลยเนี่ย ผมเป็นคนชอบมาก แล้วการ์ตูนเรื่องนี้โตมากับผมเลย นั่นก็คือดราก้อนบอลแน่นอนว่าพระเอกของเรื่องโกคู
ดราก้อนบอล
อืม
คือเต่าของผมเนี่ยเก่งที่สุดแล้ว
ไม่ โตมากับดราก้อนบอลนะ
ใช่
นึกว่าเทเลทับบี้
ซิงกี้ติงกี้ติงกี้วิกกี้ไปเลย
แอนบุ้งแอนบุ้ง
อ้าไปเลยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ปัญญาอ่อน
เดี๋ยว
หมดเวลาสนุกได้แล้ว
เออหมดเวลาสนุกแล้วสิ
เออ
หมดเวลาสนุก
หมดเวลาสนุกแล้ว
อ่ะอ่ะ
ได้แล้ว
สิ
อ่ะดราก้อนบอล
อ่าดราก้อนบอลคือผมมองว่าอ่าโกคูแล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะครับหมอคงโงกุล
โงกุล
โกคูคือคนนั้นแหละนะครับที่เป็นซูเปอร์ไซย่า
ไอไอโงกุล
โมโมกุลก็มาเหรอโอ้ยโมกุลนี่คือแก่หน่อยอันนั้น
มันมีโงกุลด้วย
โมเลโมเลกุล
ทาเลนต์สมัยแบบ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
โมเลกุลปะ จะบอกว่าดราก้อนบอลนะครับตอนนี้อ่าเรียกว่าเป็นการ์ตูนที่อมตะมากๆนะครับแล้วปัจจุบันตอนนี้ก็มีเกมออกมาหลากหลายอย่างล่าสุดเมื่อกี้ Steam ก็เพิ่งลงไป
อ่าดราก้อนบอลเซโนเวิร์ส
เราก็เหมือนเดิมนะครับตามสูตรเราก็รอลด
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไปนะเซโนเวิร์สเพิ่งลงมาพันหกตัวเลขขึ้นเด้งเลยพอเป็นเงินไทยพันหกนี่ขนลุกเลยโอ้โห
ห้าสิบ รอห้าสิบขั้นต่ำ เออพันหกนี่แบบ
โงกุลผมว่าโงกุลแม่งเก่งสุดในโลกการ์ตูนแล้วว่ะเออโงกุล
ไหนบอกเป็นอมตะไงกูเห็นตายบ่อยๆ
ไม่มันมันมันตายไปลงมันตายเสร็จแล้วก็ลุก
ตายชุบ
สรุป
มาสู้ได้
ตาย
เดี๋ยว
ด้วยนะ
ชุบตายชุบ
นะสรุปสรุปนี่เริ่มเถียงแล้วใช่ไหม
อ่า
เออเริ่มเถียงแล้วไง
โงกุล
โงกุล
ผมว่าโงกุลอ่ะอ่ะมีใครใครต้องมีการแก้ต่างกันครับว่ามีเหตุมีผลที่ดีพอ
พี่อยู่ว่าอะไร พี่อยู่ว่าอะไร
คือเอางี้คือก็ก็เคยดูดราก้อนบอลตอนเด็กเราโตมากับมันแต่ตอนนี้เลยนะผมเลยนะผมว่าผมไปคลั่งฝั่งพวกอเมริกามากกว่า
อ่า อ๋อต้องต้องออกตัวนิดนึงว่าพี่อิ๋วตอนนี้ช่วงนี้แกจะชอบพวกฝั่งอเมริกานะโดยเฉพาะมาเวลนี่แกจะชอบ
เออ อ่า มาเวลนะ
อ๋อ
มากอ่าผมเนี่ยจะอยู่ญี่ปุ่นของผมอยู่เรื่อยๆ
เป็นติ่งเป็นติ่งผมว่านะ
ใช่
เอาแค่พื้นๆอย่างฮักมาสู้ก็ชนะละ
ฮักมาสู้
เดี๋ยวฮักตัวเขียวอะนะ
เหรอ
อืม
แล้วชนะยังไงอ่ะ
เออมันเก่งกว่าโง
เออมัน
คืองี้
กุลยังไง
เก่งกว่า
คือหลายคนเนี่ยน้องๆที่บ้านเนี่ยอาจจะแบบรู้จักฮักแค่ผิวเผินไง
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้เสพซีรีส์ของมาเวลจริงๆอ่าฮักเนี่ยมันเก่งมากนะยิ่งโกรธเท่าไหร่ยิ่งเก่งมากเท่านั้นถึงขนาดครั้งหนึ่งในใน
อ่าอ่า
World War Hulk
อ่า
ฮักแค้นมากโดนส่งไปต่างดาวแค้นเมียเมอถูกฆ่า
อ่า อ่า
กลับมาล้างบางฮีโร่ทุกทุกคนเลยกับตรงกัปตันไอรอนแมนโดนกระทืบหมด
แพ้หมดเลยเหรอ
อ่า นั่นได้เท่าไหร่มีอยู่อีกคนนึงครับชื่อว่า
โอ้โห
The Sentry นะฮะ
อ่า
คนคนนี้ Sentry ที่ว่าเนี่ย
เออ เออ
มีพลังเท่ากับพระอาทิตย์ระเบิดหนึ่งล้านดวง
โอ้โห
โอ้
โคตร
เวอร์ป่ะ
<laughs> ขอโทษขอโทษ
อ่า
เออโคตรพระบิดาโคตรพระมารดามันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ่าคนพ่อคนแม่เยอะเก่งเก่งเก่ง
อ่า โอเคครับโอเคโอเคโอเคโอ้โห
เออ คือมาไฟกันกับฮักตอนแบบโกรธจัดๆโอ้โหเอาฮักไม่ลงฮะ
อ่า โอ
แล้วนับภาษาอะไรกับโง้กุลโอ้ยดันมาแม็กระเบิดอ้าวระเบิดครับ
เดี๋ยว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 ไอเสียงกรี๊ดเมื่อกี้โงกุลเหรอโงกุลไปไหนไม่ได้นะ
ไม่ไหว โงกุลโงกุล
เป็นผมสีทองทองซุปเปอร์ไซย่านั่นแหละแต่แต่อ๋อ
แตกตื่นแตกตื่น บินไปยันฟิตโอ้ยไหนวะสวิตช์มันเจ๊งแล้วนี่
แล้วนิ้วตอนกดปุ่มนี่นิ้วดีดด้วย
เออ เออนิ้วดิตายแล้ว
พอเหอะคือสรุปง่ายๆคืออ่าถ้าตามทฤษฎีนี้อ่าอ่าผมยอมก็ได้เพราะถือว่าโกคู
อ่า อืม
มันอ่ายิ่งสู้กับฮักฮักจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับเพราะนั้นก็
ต้อง
อ๋อ
เป็นไปได้ว่าฮักก็จะชนะโกคูได้ว่ะเออว่ะเออเอออันนี้อุ้ยมีทฤษฎีมีทฤษฎี
มีมีมีเหตุผลมีเหตุผลคือ
เออ
อ่ะ
ว่าฮักนี่มันเก่ง
อ่ะผมแชมป์เลยจบครับ
อ่ะ
ยังดิเฮ้ยพี่
เอ้ยเอ้ยยังดิเอ้ยอ่าอ่าเฮ้ย
ยังพี่
เฮ้ยจะสู้เหรอ
ฮักล้มยากว่ะฮักล้มยาก
ฮัก ฮักเนี่ยคือขนาดตัวเขาใหญ่ใช่ป่ะเออ
ครับ
ล่ำเลย
ล่ำแล้วก็ยิ่งสู้ยิ่งเห็นเขาบอกว่ายิ่งศัตรูตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ตามไปอีก
ล่ำพลังเยอะ เออ
ยิ่งโกรธยิ่งเก่งยิ่ง
พลัง ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วย
เดี๋ยวตัวใหญ่ตามด้วยเหรอ
ไม่แต่สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องคือกางเกงฮะ
เออ
เออว่ะมันไม่ขาดสักทีวะ
ไม่เคยขาด
โอ้ไอ้บ้า
มึงสู้กับพระอาทิตย์ระเบิดเป็นล้านดวงกางเกงมึงยังอยู่
โอ้
โอ้โ
ไอ้บ้ามึงจะ
เออ
ห
ไปให้อุจจาระทำไมเอาว่ามา
ผมรู้ผมรู้แล้ว
อ้าว
อ่ะ
ฮักแพ้อะไร
แพ้อะไร
แพ้อะไร
โดเรมอน
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ปัญญาอ่อน
โด
อังอังอัง
โตเตวดา พอแล้ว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 ผมผมจะติดไป
อะไร
โอ
เครื่องไป้ไปไปไป
กูจะบินเลย
อ่ะเอ้ย
แพ้โดเรมอน
เพราะ
จากไฟฉายย่อส่วนวะ
โอ้โห ยว่าอะไรเออว่ะเออว่ะอ้าวก็ก็คือพอฮักจะวิ่งมา
ทำไม คือ ฮักตัวเล็ก
ถ้าฮักกลายเป็นแอนท์แมนอะ
เออ เออเฮ้ยก็ไม่แน่นะเออ
พี่ว่าจะสู้โดเรมอนยังไง
เฮ้ยดูเลยว่ามันมีของพิเศษเยอะด้วยนะ
เออก็ดู เออเอออันนั้นก็เป็นไปได้นะครับผมก็ฮักก็ไม่
เออ
มีอะไรนะอะไรปืนแก๊สตดอะไรที่ติดมือ
แน่
ไม่ใช่โหเรียกสะทุเรศเลยปืนอัด
อะไรบาซู
ปืนอากาศ
บา
อากาศ
ปืนอัด
ซูก้าอะไร
เออ
อากาศ
นะ
ที่มันสวมมือแล้ว
เอ
เออ
ยิงอ่ะเออ
อผ้าคลุมสะท้อนกลับอย่างเงี้ยเออ
เจอ ใช่ แรงเยอะแรงเยอะแค่ไหนเจอฉายเดี๋ยวตัวเข้า
เออ
เออเออเป็นไปได้เออเออ
ไอ้นี่ก็ โดนคนเดียว
ต้องยอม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 
เออ ออกจะกวนๆหน่อยแต่ก็เออมีเหตุมีผลมีเหตุมีผล
เนี่ยโดเรมอนเมฟเมฟ
เออเออ
ชนะคนที่มีพลังเท่าพระอาทิตย์ระเบิดล้านดวงแม่งแพ้โดเรมอน แม่งเสียมากเลย
เฮ้ยแล้วคุณเอาคุณอะไรสู้ป่ะคุณจะเอาอะไรสู้เขาป่ะล่ะ
โดเรมอนเหรอ
เออ
ผมเอามิกกี้เมาส์ดีกว่า
อ๋อเออเฮ้ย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 ก็มีเหตุผลก็มี
อ่า อเมริกา
คือคือโดเรเออใช่ใช่โดเรมอนมันกลัวหนูนี่หว่า
เหตุผล
แล้วมาตัวเบลเลอร์เลยอย่างงี้
คือจริงๆโดเรมอนมันมีหูถูกป่ะแล้วมัน
อ่
เออ
โดนหนูกัด
า
ถูก
เออแล้วมันหลังจากนั้นมันเลยกลัวหนู
ตัวเตยแม่งสีเปลี่ยนหมดแล้ว
ไม่ ไม่ไม่แล้วคือแล้วคือแล้วคือแบบมิกกี้เมาส์ไม่อะไรด้วยนะมิกกี้เมาส์มาแบบอาจจะแบบ friendly อ้าโดเรมอนมาก่อนหน่อยแต่โดเรมอนไม่ยุ่งนะโดเรมอนวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
เออ เฮ้ยแต่แต่เสียงเหมือนมากนะโดนเลยมิกกี้เมาส์อาจจะมาเฮ้ยเฮ้ยอาจจะมา
ยอม
โอ้
เออชนะว่ะ
เอาเอา เอ้ยเออว่ะมิกกี้เมาส์ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะย้อนกลับไปหน่อยอะกูเริ่มด้วยโกคูเลยนะเว้ย เฮ้ยกูเริ่มด้วยหงอคงแพ้มิกกี้เมาส์เลย
เออเริ่มด้วยโกคูเลย
เฮ้ยกูเริ่มด้วยโกคูแล้วตายหาคนแรกเลยนะเว้ยหงอคงกูตายหาคนแรกเลยเหรอ
ตายห่าคนแรกเลย ฮักกู ฮักกูก็ไปละ
โอ้โหต้องโอ้มิกกี้เมาส์เหรอ
อืมตอนนี้มิกกี้เมาส์แม่งเหนือสุดแล้วจริง
เอ้ยมิกกี้เมาส์ เฮ้ยเฮ้ยถ้ามิกกี้เมาส์โอ้อันนี้อันนี้มันอันนี้อันนี้ยากอันนี้งานยากเลยแต่ว่าถ้าผมอธิบายแล้วน้องๆต้องตามไม่ทันนะครับผม มิกกี้เมาส์นะครับแพ้คิริโตะครับอ่ะงงเลยมึงงงเลยคิริโตะจากไหนอ่ะงงเลย
ไอ ไอซอสอาร์ตออนไลน์
ใครวะ
อะนะ
Sword Art Online Sword Art Online เป็นแอนิเมชัน
คือมัน
เดี๋ยว
กำลังดัง
ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่นี่
มันชนะไงวะ
อ่ะคิริโตะไงมันใช้ NerveGear มันเคยใช้เมาส์ไหม สอนหยอนเลยงงเลยงงเลยอ่ะเดี๋ยวอธิบายช้าๆคีย์บอร์ดกดกดกดคีย์เขาไม่ใช้เมาส์แล้ว
คือมึง คือมึงเล่นเกมไม่ใช้เมาส์
ถูกต้องเขาใช้ NerveGear ใส่ใช่ถูกต้อง
เลยชนะมิกกี้เมาส์
ถูกต้องถูกต้องโอเคป่ะโอเค
อ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคนตัดต่อช่วยเปิดเพลงโตเกียวดิฟแทรกให้ด้วย
ป่ะ โตเกียวดิโตเกียวดิไม่เอากาโอกาโอกาโอเลย
นี่มันดิฟคอมรางนี่
เออนี่มัน
และที่
โอ
ดิฟ
สำคัญที่สำคัญคิริโตะใน
้
Sword Art มันเป็นนักดาบที่เรียกว่าเก่งมากด้วยแล้วดาบฟันด้วยโอ้โหแล้วถ้าแล้วเก่งขึ้นและและเออไม่ใช่เมาส์
อ๋อ คือนอกจากมันจะไม่ใช้เมาส์แล้ว มันยังใช้ดาบด้วย
ถูกต้องเก่งเออจบชนะฟันมิกกี้เมาส์ตายฟันมิกกี้เมาส์ตายฟันมิกกี้เมาส์ตาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเหอะเอาเหอะ กูงงตั้งแต่แม่งแพ้ตั้งแต่เล่นเกมไม่ใช้เมาส์แล้ว
จบ จบฟันมิกกี้เมาส์ตายอ่ะอ่ะอ่ะผมฟันมิกกี้เมาส์ตายแล้วคิริโตะว่ะคิริโตะว่ะ
ขี้เกียจ ขี้เกียจเถียงละ
คิริโตะ
เออ
คิริโตะใช่ไหม
เออ
ใช้ดาบ
เออ
แพ้บักบันนี่
อะไรของมึงวะเนี่ย
เฮ้ยมึงอะไรของมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยแต่เฮ้ยของเราเจ๋งนะเอาญี่ปุ่นไฟกับอเมริกาไม่พอบักบันนี่มาด้วยเหรอ
เออ
มา
บักบันนี่
บักบันนี่
เอาลูนี่ตูนมาเลยเหรอเนี่ย
ใช่
บักบันนี่ไงฟันแล้วมันเป็นการ์ตูนเลยหลบฟิวฟิวฟิวอย่างนี้เหรอ
คือไงตื้อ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 
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
มันยาวอ๋อ
ปัญญาอ่อน เอาพอจะเล่นหน่อย
ว่า
อ่ายังไงยังไง
บักบันนี่
ทำไม
ตัวมันเป็นไงนึกนึกนึกหน้ามันออกปะ
กระต่ายไงกระต่ายโง่ๆแห้ง
กระต่ายไง
ฟันมันเป็นไงฟันฟันมันอะ
กะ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 
ๆนี่ไง
ก็ฟันฟันกระต่ายคู่กะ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 
เออ เออ
อ่า
คิริโตะใช้อะไร
ดาบ
บักบันนี่ฟันไม่เข้า
ฟัน อ๋อ อ๋อฟันฟันกระต่าย
อืม
ฟันกระต่ายฟันไม่เข้า
ใช่
คือมันเกิด
คิริโตะมายังไงฟันไม่เข้า
ฟันไม่เข้า
ไม่ไม่เดี๋ยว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 
แล้วไงคิริโตะโดนแครอทแทงตูดตาย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปนะครับผมเริ่มจากโงกุลนะครับผมซุปเปอร์ไซย่าร่างสามนะครับผมพลังทำลายดาวได้นะครับผมแพ้อะไรนะ
อ่า แพ้ฮักแพ้ฮัก
แพ้ฮัก
ไปไปไปแพ้ฮักแต่แต่ตอนที่สุดที่ไหนนะ
อ่าบัคบัน
บักบัน
บักบัน
นี่
นี่กัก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 
นี่
จบแล้วจบแล้ว
มีอะไรเหรอมีอะไรเหรอกัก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 
ฟันไม่เข้า
อ่ะบักบันนี่โอเคบักบันนี่ก็บักบันนี่
เออ ฟันไม่เข้าไงใช้ดาบอะไรมาก็โอ้ฟันไม่เข้า
เออ
เอ้ยงั้นผมขอผมขอแก้ผมขอแก้ถ้าบักบันนี่ครับถ้าโลกญี่ปุ่นแพ้โทริโกะจับแดกหมดอ่ะ
อืม
เออว่ะ
เออกระต่ายไงอาหาร
คือกระต่ายกระต่ายจริงๆมันก็เป็น
ใช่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 แล้ว
คือไงคือบัคบันนี่เป็นกระต่ายกูเม่
จะกูเม่ไม่กู
กระต่ายกระต่ายกระต่ายกูเม่ไม่กูเม่พูดได้มึงพี่พูดได้กูไม่รู้กูจะแดกโอเคกูมาทำอาหารหมดโทริโกะ
อ่า อ่า
สำคัญด้วยมีหมัดตะปูหมัดตะปูมือซ่อมมือซ่อมมือซ่อมจบ
ได้ใช้ได้ อ่า
คือกระต่ายจริงๆมันก็ต้องมันมันเป็นอาหารของมนุษย์อยู่แล้วอ่ะ
มึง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 มากะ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 กูเอาหมัดตะปูตอกหน้ามึงอะ
โอเคยอม
ไม่หรอกคือมันเอาบัคบันนี่ชนะอะไรคิริโตะได้กูก็ยอมแล้ว แค่ไม่อยากจะเถียงต่อเลยฮะ
ก็กินตลอดอะโทริโกะกูกินอ่ะ
โอเคยอมยอม
เอาเอาตอนนี้เหรอ
ยอม
บักบักบันนี่แพ
คือโท
โทริ
้
ริโกะ
โกะ
โทริโกะ
อาวุธแม่งคือหมัดปืนตะปูปืน
หมัดตะปู
อ่ะ
ตะปู
หมัดตะปู
อ่า
เออตอนแรกก็บอกต่อ
ปู
ตอนตอนแรกก็ต่อยได้ทีเดียวอ่ะหลังๆนี่กี่ดอกแล้วนะ
ไม่ต้องโดน
เป็นร้อยดอกอะ
เป็นร้อยดอก
โม้ยี่เบง
เออ
โทริโกะแม่งแพ้ทอ
เออ
ทำไมนะ
กูตอกหมดอะ
มันมันใช้ตะปูไงหมัดตะปูไงเจอค้อน
เออ
เจอค้อนทอ
อ๋อ อ๋ออ๋อคือคือคือมึง
เออ ถ้ามึงเถียงอย่างนี้กูก็เอาอย่างเงี้ย
คือคือมึงถือค้อนอะไรก็ได้แหละตัวละครอะไรก็ได้แหละอ๋อ
เออ คือกูเอามาริโอภาคดองกี้คองมาสู้ก็ได้ มีค้อน
คือ ขอให้มีค้อนตอกพอเพราะกูหมัดตะปูเออเออโอเคต่อต่อต่อกูยอมได้ต่ออุ้ย
เออ เออ
ทอ
แต่ทอทอยากนะทอทอนี่เก่งนะ
เก่งว่ะเก่งเก่ง
อ่า
มีมีค้อนสายฟ้า
ค้อนมีสายฟ้า เอ้ยเจ๋ง
แค่นั้นแหละมีสองอย่าง
เออ
แล้วก็ไอ้พละกำลังอะไรเนี่ยเออ
เออ เออ
อ่าบุตรโอดินบุตรโอดิน
งี้
เออเจ๋งนะโอเคนี่ก็โอเคแล้ว
ทอนี่
นะนะ
ที่ที่เขาอยู่ตามศูนย์ศิลปาชีพป่ะ
ไม่ใช่นั่นมันทอผ้า
นั่นเครื่องทอผ้าอ่ะมาต่ออ่ะอ่ะนี่มามาจบทอละ
ทอ แพ้ลูฟี่
ทำไมแพ้ลูฟี่วะ
ลูฟี่เป็นยาง
อ๋อสายฟ้ามุกเดียวกับตอน
คือมันกัน มันกันสายฟ้า
สาย
ภาคแรกเลยภาคแรก
ที่มันสู้กับ
สายฟ้า
นี่ไอ้ผลสายฟ้าทำอะไรไม่ได้ไง
ก๊อต
เออยังชนะก๊อตเอเนรูมาได้เลย
โอ้ย แล้วค้อนมันมาตียาก็นุ่มๆเลย
เอ
เออ
นี่เออ
อกลายเป็นนวดแล้วแม่งสบายไปอีก
เออเอ้ยกู ขอโทษนะกูรู้สึกสมเหตุสมผลกับโกคูเมื่อกี้มากเลยตอนนี้โกคูกับลูฟี่เออมันมันแบบจ้ำด้วย
อ่
เออ
กันนะเออกูรู้สึกดีแล้วกูรู้สึกดีแล้ว
า
สรุปโอเคป่ะผมว่าทอนี่แพ้ลูฟี่
เออแล้ว โอ้ย
สู้กันก็น่าจะเสร็จอ่ะโดนฮาคง้ฮาคิอีกนะ
โอ ย
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
แล้วมึงจะเถียงอย่างนี้เนี่ยนะ
เออ
ไงลูฟี่ก็เป็นยางไง
หุ้ยแต่ลูฟี่ยากนะลูฟี่ยากแล้วนะเพราะลูฟี่นี่นี่ถือว่าเป็นแบบพระเอกของเรื่องตลอด
เออ
คือจริงๆอ่ะคือจริงทอมันเก่งมากนะ
เลยตอนนี้เจ๋งมาก เออ เข้าใจไงเข้าใจแต่ว่ามึงลองคิดดูตามทฤษฎีอ่ะมึงอย่าไปคิดจริงจังมากดิ
เออ ใช้สายฟ้าค้อน
เออใช้สายฟ้ามันทำไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยแล้ว ไม่แล้วทอมันถีบตกน้ำตกท่านี่สู้ไม่ได้แล้วนะ
บ้ามันก็ต้องใช้ท่าเป่าพองตัวเองหลบได้เชื่อดิคือ
เออ
เอางี้เอางี้เอางี้
อย่าไปไม่ไม่อย่าไปเถียงเยอะแต่กูว่าเออเออมันจริงมันจริงของมัน
เอางี้เอางี้เอางี้
อ่าอ่าอ่า
ถ้าถ้าถ้าเกิดมึงเล่นงี้นะ
เออ
มึงสู้กับไอ้นี่ป่ะสปองบ๊อบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟองน้ำโง่ๆน่ะนะ
เออกูอยู่ในทะเลเลยมามึงมา
อ๋อ เดี๋ยวดิมัน
กูเปิดร้านแฮมเบอร์เกอร์ด้วยอยู่กับเพื่อนปลาดาว
คือ เดี๋ยวนะลูฟี่แพ้ไอ้สปองบ๊อบ
เออมึงลงมาสิ
ไอ้ ไอ้ฟองน้ำมันใส่ชุดเอี้ยม
มึงจำได้ไหมตอนมันสู้กับอาอาอารอนอะ ตัวตัวอยู่น้ำอีนามิดำลงไปยืดหัวขึ้นมา ไม่พ้นบ่อไม่มีแรงง่อยเปี้ยโดนหินทับอยู่เออจะตายเจอสปองบ๊อบในน้ำนี่ตายเลยนะ
ไม่กูว่ามันมันยอมแพ้ตั้งแต่อะไรรู้ป่ะ
ตั้งแต่โดนน้ำทะเลแล้ว
เออไม่เพราะเพราะจะไปสู้กับเขาเขาไม่โผล่ขึ้นมาด้วย
เออ เออกูไม่
เออ
มันต้องลงไปสู้กับเขา
ขึ้น เออ
แล้วแล้วลูฟี่จะลงไปสู้ได้ไง
กูจะแอบเจาะเรือมึงด้วยเทาสั้นซันนี่กูจะเจาะแม่ง
คือมันก็อยู่ข้างล่างกับร้านแฮมเบอร์เกอร์
เออ
เออเออใช่เออว่ะ
เออว่ะ
เออมึงตายก็โง่อย่างเงี้ยแหละลูฟี่มึงอ่ะแล้ว
ว่าที่เจ้าแห่งโจรสลัดเลยนะ
เออเจ้าโจรสลัด
แล้ว ฟองน้ำไม่พอเหี้ย
มาแล้ว
แค่ฟองน้
มึงไม่ไม่มึงไม่มึงไม่เคยเห็นใจตัวแรกที่กูเริ่มเลย โกคูได้เหี้ยโกคูไอ้กูสู้กับสปอมสปอนบล็อกเหี้ย
เริ่ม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 จากโงกุลมา
ไร้เหตุผลนี่เหี้ยแพ้มาถึงขนาดนี้
เนี่ย เงี้ยแหละเงี้ยแหละโลกมันก็เป็นเงี้ยแหละ
อ่าโอเคอ่าโอเคอ่ะมาหาประเด็นชนะเอ่ออะไรนะสปอนบ็อก
สปองบ๊อบ
สปอนบ็อกอ่ะมาฟองน้ำอยู่ในทะเลเอาอะไรชนะมันวะปลามากินเงี้ย
ำฟองน้ำเหรอ ดูแล
เฮ้ยเฮ้ยมึงรู้ไวจังวะเฮ้ยมาว่ามาว่ามาว่ามา
ออปติมัสพราม
ทำไมวะ
เอาที่
มึงเกี่ยวอะไร
เย็ด จะลงน้ำไปแล้วมันไปหยิบมันขึ้นมาอย่างนี้
เป็นไง
ไม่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 
เหรอ ทำไม
ออปติมัสพรามเป็นอะไร
เป็นหุ่นยนต์ด้วยเป็นหุ่นยนต์
เออเป็นหุ่นยนต์ด้วยเออ
เออเป็นทั้งรถเป็นทั้งหุ่นยนต์
เออเออถูก
ฟองน้ำสำหรับรถนี่คืออะไร
อ๋อมาล้างรถ
เอาไปล้างรถ
มันก็แค่อุปกรณ์ ทำให้เราสะอาด
อ๋อเออ
อ๋อคือ คือมึงจะลงไปงมกู งมกูขึ้นมาโอ้ยเฮียร้อนว่ะ ถูนมหน่อยเฮียกระจกจับหน่อย
เออ
ไม่ไม่ไม่กูว่าจะรถจะเน่ากว่าเดิมนะเฮียสปอน
เออ มึงไม่ดูมันปุ่มป่ำมากเลยนะ
เออ มันเป็นรูมันแต่ผิวมันเรียบอยู่
เออ อ๋
แล้วก็มาถูไง
เออ
อ
เออมัน
อ่าน้องๆอาจจะงงนะครับอันนี้คือเราเรียกว่าเป็นการเถียงกันแบบคนมีเอ่อการศึกษาแล้วนะเราจะเถียงกันด้วย
อย่างเงี้ยนะนะมีการศึกษาโอ้โห
รูปพรรณ สปอนบอกเป็นฟองน้ำฟองน้ำเอาไว้ทำอะไรไว้ล้างรถ
เป็นฟองน้ำ ล้างรถแค่นั้นแหละ
อ่ะก็แพ้รถถูกไหมครับเออแจ๋ว
เออมันทำอะไรมากกว่านี้ไม่
จะบอก
เออ
ได้ไง
จะบอกว่าจะบอกจะบอกว่าจะบอกว่าอายมากนะกูมาถ่ายเทปเนี่ยกูอายอาย
แจ๋ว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  อ่ะโอเคออปติมัสพรามครับโอ้โหเออมันก็ยังก็ยังดูโอเคเริ่มต้นมากูโกคูอ่ะไอ้เหี้ยมันสปอนบ็อกกูก็แย่เหมือนกันอ่ะอ่า
เออ
มีตั้งแต่บัคบันนี่แล้วกูงง
เออ
บัคบันนี่มิกกี้เมาส์เงี้ยมาจากไหน
เอามา อ่า
อ่ะ อ่ะตอนนี้ตอนตอนนี้ออปติมัสแชมป์อยู่
อีกอันหนึ่งเหรอ โอ้โหหุ่นยนต์ด้วยหุ่นยนต์ด้วย
ออป ออปติมัสพรามขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยนะเว้ย
เอ้ยโอ้โหแม่ง
กิมล็อกกิมล็อก
ล่าสุด เออ
ได้ละ
อะไร
เออมันต้องแบบสร้างสรรค์นะครับน้องๆทายสิถ้าออปติมัสต้องแพ้อะไรแพ้อะไรเมกาตอนไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาพื้นๆแพ้แพ้ดาวแพ้อะไรแพ้เลยเอ้ย
สนิมหมาสนิม
สนิมแมน
สนิมกิน
เราฝั่งญี่ปุ่น
หนูไงหนูกัดสายไฟ
เราเราผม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 คนญี่ปุ่นแพ้ทาคุมิ
หรือซอส
เออใช่ไว้กินกับข้าวด้วย
ทาคุมิไหนวะ
ทาคุมิไง Initial D อ่ะ drift ลงเขาเทือกเขาอากินะออปติมัสไม่มาเรื่องมันเป็นอย่างนี้เรื่องมันเรื่องมันมีอยู่ว่าเรื่องมีอยู่ว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มีเรื่องด้วย
เรื่องมีอยู่ว่าเรื่องมีอยู่ว่า
โอ้โหมันไปอยู่เรื่องเดียวกันตอนไหน
ออปติมัสพามาญี่ปุ่นด้วยแล้วจังหวะที่ลงเทือกเขาอากินะทาคุมิแม่ง
ครับ
drift ตัดหน้าไปเลยแพ้
อ่ะ
จบแล้ว
นี่นี่นี่แม่งดิฟคอมรางอยู่นะเนี่ยกูว่า
ตอนนั้นตอนนั้นนี่ทาคุณ เออ ตอนนั้นคือ
ล่าสุดภาพมาแล้ว drift คล่อมรางรถไฟไปเลยกูแบบอุ้ย
เดี๋ยวนะขอขออีกทีที่ผมเคืองมากเลย ออปติมัสพาไป
ก็นี่
โอ้โห
ญี่ปุ่น
เออออปติมัสเป็นรถเอางี้ออปติมัสมาเป็นหุ่น
เป็นหุ่น
แล้วเวลาเดินทางต้องแปลงร่างเป็นรถเออเออแล้วพอถึง
แปลงร่างเป็นรถบรรทุกเออ ไปญี่ปุ่น
ถ้าถึงเทือกเขาอากินะ
ถึงเทือกเขาอากินะ
แล้วเราลงเขา
เวลาลงเขาก็
อ่า
เออมึงคิดว่ามึงจะชนะอาทาคุมิป่ะ
ขับ ก็ไม่นะ
เอออ๋อเทือกเขาอากินะ
คือตอนนั้นจังหวะไอ้จังหวะนั้นทาคุมิแม่งไปส่งเต้าหู้พอดี
แต่ว่าโอ้แล้ว
ทำไมเดี๋ยวทำไมมันต้องไปส่งไปส่งเต้าหู้ด้วย
drift ตัดหน้าแล้วว้าว เออแล้วแล้ว
เออ
drift ตัดหน้าเลยว้าวโอ้ยรถสิบล้อที่ไหนมาเนี่ยว้าวเห็น
เออ
โง่ด้วย
ป่ะ เออ
โง่ด้วย
โง่โง่
คือคือเร็วมากใช่ไหม
โง่เลยโง่เหมือนไดโนเสาร์น่ะโง่อย่างเงี้ยเออแจ๋วละ เอ้ทาคุมิเอออ่ะ Initial D
ละเอียดกาย
Initial D โอเคอ่ะทาคุมิอ่ะทาคุมิทาคุมิแพ้อะไรเฮ้ยบ้าเอาใครมากระทืบเอาใครมากระทืบก็ได้ทาคุมิขับรถเฉยๆ
ออปติ ออปติ ออปติมัสพากูแพ้อีก
ไม่ว่าทำมินี่หยำฉากระทืบแม่งได้นะ
เออ
<laughs> เฮ้ยให้มันมีจรรยาบรรณหมายถึงว่าให้ให้ให้มันแบบให้มันแบบเขาเรียกอะไรนะสรรสร้างเลยดิให้มันแบบเนี่ย
ไม่ต้องโงกุลหรอก
เดี๋ยวนะทาทาคุมินี่ชื่อมันใช่ไหม
ใช่
เรารู้ชื่อมัน
อ่าทาคุมิ
นี่มันต้องเจอคีระ
กิระยามาโตะอะ
ไม่ใช่
<laughs> คีระ
นี่กูจะขับคุณอย่างเดียวเลย
คีระอะไร
เดนโนต
อ๋อกูนึกว่าคิระโยชิคาเงะ
อ๋อมึงรู้ชื่อแล้วมึงเขียนให้กูตายเลย
เออ รู้ชื่อปั๊บเขียนเลย
เออ
ทาคุมิดิฟตกเขาตายจบ
เฮ้ย แต่
<laughs> โอ้โหวันรุ่งขึ้นมาไม่ชนะไม่ชนะทางไม่ชนะเออเออแล้วก็โง่เลยแหละ
วันลุกขึ้นมาหลังหลังจากมันโง่เสร็จอะ
ไปเลย
ไม่ตกไปเลย
ทะลุขอบทาง
เออ
อ๋อพอเจอคีระเขียน
เฮ้ย แต่อันเนี้ยแม่ง make sense จริงจริงเก่งเก่ง
เออ อันนี้คือเรารู้ชื่อมันไงมันบอก
แล้วมันโหดมันโหดด้วยนะ
เออ
คือคืนเนี้ย
โอ้มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยเหรอ
รู้ชื่อใครแม่งเขียนตายหมดเลย
ใช่ ใช่
โอ้ยชี้ยากยากยากเฮ้ยเธอยากแล้ว
เขียนลงสมุดเลย
โอ้เออเอ้ยแต่งอคงก็สู้คีระไม่ได้จริงนะไอ้สัตว์ยังไม่ทันจะวาร์ปมา
เออ
ไม่คือคือคือไอ้เนี่ย
เลยแม่งเขียนเขียนชื่อแม่งตอบมึงต้องเป็นหัวใจวายตายเลย
เออโงกุลยังไอ้ช้างอ่ะยังเคยเอายาแก้โรคหัวใจมาให้กินเลย
เออใช่ใช่มันก็ make sense อยู่นะได้ผมได้ผมได้อันหนึ่งผมได้อันหนึ่งเราต้องห้ามมันครับเราต้องหยุดเวลามัน
เออ
เราต้องหยุดให้มันเขียนห้ามแบบมันจะเขียนชื่อคนแล้วหยุดไปเลย
อ่า
โจโจสตาร์ดัสคูเซตตอนนี้กำลังบูมมาก
คูโจโจทาโร่
ถูกหยุดเวลาแม่งเลยแล้วหลังจากนั้นค่อยยิงชุดชุดชุดหนังสืออะไรอ๋อได้
อ๋อ
แอนแอน
แอนแอนแอนแล้วก็ต่อยแม่งเลยจบ
แอน อ่า
คือจะบอกว่า
เออหยุดเวลากระโดดเขียน
วัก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 
จังหวะที่จังหวะที่คีระกำลังจะเขียนชื่อคูโจโจทาโร่ลงไป
เออหรือหรือจะเขียนอะไรอยู่
ไอ้นี่เรียกสตาร์แพลตินัมออกมา
เออหยุดเวลา
หยุดเวลา
ใช่ขโมยหนังสือ
เนี่ยชนะไหม
เออโอ้จบละ
เออ
เออ
เฮ้ยมันหยุดทันเหรอวะมันหยุดวิเดียวเองนะ
อะไรนะบ้า
มึงไม่เห็นเหรอมันหยุดวิเดียวในการ์ตูนนั่นไม่รู้กี่หน้าเลย
ตอนหลังๆ
โอ้โห
เออว่ะเออเนาะตอนตอนมาสู้กับดีโอนี่มันหยุดวิเดียว
มันหยุด มึงคิดดูดิไอไอดีโอหยุดได้สองวิกว่าๆมั้งมึงไปเอารถรถบดถนนมาโอ้โห
เออ เออ
ขอเล่านิดนึงก่อนเผื่อน้องๆไม่รู้โจโจเนี่ยนะครับโจทาโร่เนี่ยครับเขาจะมีความสามารถคล้ายๆกับตัวบอสของเขาคือเขาสามารถหยุดเวลาได้วิเดียวแต่บังเอิญว่าเวลาหยุดวิเดียวของเขาเนี่ยครับเวลาเขาเล่าเนี่ยฉันกะไว้แล้วว่าฉันต้องทำอย่างนี้แล้วว่าแล้วต้องอย่างนี้อย่างนี้คือวิเดียวของมัน
อืม อืม หักเหลี่ยมเฉือนคมกัน
เออแต่
คือกว่ามันจะต่อยกัน
ถูกต้องครับนั่นคือความสามารถของสตาร์แพลตินัมนะครับที่มารู้เอาตอนหลังว่าตัวเองนี่หยุดเวลาได้
ไอไอสตาร์แพลตินัมนี่เขาเรียกว่า Stand
Stand ใช่ครับเป็นพลัง Stand
Stand by me
นั่นนั่น
โดเรมอน
นั่น พอแล้ว
กูจะบินอย่างเดียวเลย
เออ เอออ่ะโอเคผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้
สรุปสรุปคีร่าผมแพ้
แพ้แพ้แพ้โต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 ต้องหยุดเวลาครับผมสู้ไม่ได้เออโอเคโอเคฮะตอนนี้นะเราเจอกับฮีโร่ที่เรียกว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับเพราะเขา
โจทาโร่ เอาเหอะเอาเหอะ
คือ
สามารถหยุดเวลาได้ต่อให้เก่งแค่ไหนเขาก็จะหยุดเวลา
คือจริงๆนะอย่าเพิ่ง จริงๆผมจริงๆผมกะจะพูดไอ้ชื่อตัวนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
อ่าทำไม
แต่เดี๋ยวรายการมันจะจบเร็ว
ตัวอะไรวะ
เอามา
มันมันมี
รู้จักไอ้นี่ป่ะ
นี่หยุดเวลาได้นะพี่
เฮ้ยนี่หยุดเวลาได้มึงพูดอะไรมึงทำอะไรมานี่หยุดเวลาเลยอ่ะเออเออ
รู้จัก
เออ
เออเออทำอะไรไม่ได้แล้ว
รู้ป่าวว่าโจทาโร่แพ้ใคร
แพ้ใคร
ลัคกี้แมนครับ
การ์ตูนก็การ์ตูน
มัน
เอา
การ์ตูน
เดี๋ยวนี่แข่งความเก่าหรือ
งี้
เอางี้เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนช่วยอธิบายน้อง
แข่ง
เออ
ก่อนเผื่อน้องเขาจะเกิดไม่ทัน
สำหรับน้องๆนะฮะรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักลัคกี้แมนเนี่ย
ครับ ครับ
คือต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นฮีโร่ของคนที่แต่งเรื่อง Death Note นั่นแหละ
อืม
ครับ
อ่าเป็นการ์ตูนแก๊กตลกตลกนะฮะซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยตอนเป็นร่างมนุษย์เนี่ยจะเป็นคนที่แบบโอ้โหซวยมาก
อ่า
เออเป็นไบรอันเลยอ่ะ
เพราะจะแบบเหยียบ เออจะเหยียบขี้ได้ทุกเวลาแบบโอ้โหซวยบรม
เออ ออกข้างนอกนี่
อ่า
อ่า
นกตกขี้เลย
แล้วมีวันหนึ่งเจ้าพระเอกเนี่ยเดินออกจากบ้านมาจะไปโรงเรียนเหมือนเคย
เออ เออ
อยู่ดีๆเจ้ากรรมครับอันนี้โดนยานมนุษย์ต่างดาวตกใส่
อ่า อ่า
ตาย
อ้าว
ตายเลยจบ
อืมวิญญาณลอยขึ้นไปครับแล้วอยู่ดีอ่ะมันเป็นไอยานอวกาศนั้นน่ะมันเป็นของไอ้มนุษย์ต่างดาวมันขับหนีมาไอ้ลัคกี้แมนนี่ก็เหาะตามมาแล้วก็ให้ข้อเสนอว่าเฮ้ย
เออ
เรามารวมร่างกันไหม
อ่า
อ่าจะได้เป็นลัคกี้แมนนายจะโชคดีโอ้โห คือพลังของมันเนี่ยเมื่อแปลงร่างเนี่ยฮะ
อ่า อ่า
มันจะโชคดีมาก
ก็คือตามชื่อเลยลัค
ครับ
อืม
กี้
อ่าใช้พลังของความโชคดีครับน้องๆอาจจะงงเอออันนี้ผมยอมก็ได้ยกตัวอย่างนะ
ต้อง
เออ
ครับคือสมมุติว่าจะทำอะไรก็ตามอ่ะลอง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 ขอย้อนกลับไปได้ไหมขอขอโทษเถอะโงกุลกูดูกระจอกไป
อ่า
เอาเอาโงกุล
เลยอ่ะ
ขอบคุณมาโง
มาสู้กับลัคกี้
เอาโง
กุลมา
แมน
กุลมาสู้กับลัคกี้แมนครับโงกุลปล่อยคลื่นเต่าปุ้งไปครับใกล้ๆจะถึงหน้าแล้วครับอาจจะ
เออ
อ่า
แบบอยู่ดีๆเกิดเรื่องขึ้นมาประมาณว่าอุ๊ยฝุ่นเข้าตาแล้วหลบได้
อ่า
โชคดี
เจอเงินหล่นอยู่อุ้ยก้มเก็บเตะไม่โดน
เออ หงอคงอาจกำลังจะปล่อยครับกำลังจะโยนแบบบอลเกงกีอัดหัวเลยลงมาฟับ
อ่า อ่า
คนก็อาจจะแบบว่า
ไม่คือมีมดเข้าไปกัดตูดโงกุลพอดี
เออแล้วเบี้ยว
เกา
เออแล้วเกาเบี้ยว
เออเบี้ยวตกใส่ตัวเองตาย
เออ
คือจะบอกว่าไอ้ลัคกี้แมนเนี่ยความความโชคดีของไอ้ฮีโร่ตัวนี้นะฮะ
กับ
เออ
แม่งไม่มีขอบเขต
โชคดีมาก
คือคือความโชคดีมันมันมันไร้เหตุผลในขณะที่ว่ามันทำให้อีกฝั่ง
ครับ
โชคร้ายหรือซวยไปเลย
เออ
อะไรประมาณนั้น
เออ
คือเรียกว่าแบบบางทีมีบางคนแบบสู้ๆกันอยู่นี่กระเด็นเข้าไปในดวงอาทิตย์
เออ
เออ
ตาย ไม่ได้ทำอะไรเลย นะ
เออ
จริงๆฮะลองไปหาอ่านดู
แล้วไอ้นี่ก็แบบโชคดีจัง
เออชนะแล้วบางทีชนะแบบงงๆไอ้กูยังไม่ทำอะไรเลย
เออ
นะ วันพันมงวันพันแมนอะไร
โอ้โหวันวันพันแมนที่ว่าเก่งต่อยมาเดียวล่วงนี่
อืม
ยิ่งสู้ลัคกี้แมนไม่ได้เลยเพราะว่า
ต่อยโดนหรือเปล่าเหอะ
เพราะว่าวันพันแมนดวงซวยมันเป็นตัวละครที่ดวงซวยแบบซวยมากๆแล้วยิ่งมาเจอลัคกี้แมนที่มันมันโชคโชคดีแบบ
<laughs> อ่า อืม
stat มันทะลุทะลุโลกไปแล้วอะ
ถูกต้องอัพลักล้นอ่ะเอ
เออ luck luck นี่มันแบบไปแล้วอะอาจ
อ
อันจริงๆผมว่าเกิดอันจริงๆผมว่าเกือบจะรับไม่ได้แล้วนะแต่ว่าลัคกี้แมนก็อยู่ในจัมป์เหมือนกันนะถ้าเกิดใครเล่นเกมอ่าจัมป์สตาร์ล่าสุดนะฮะก็จะมีตัวละครประกอบเป็นลัคกี้แมนด้วยเหมือนกันนะก็
จะแบบ มีด้วยเหรอ
มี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 นะถ้าจำไม่ผิดนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเอ่อน้องๆนะฮะ
ครับ
<laughs> เรามาคุยกันขำๆนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะถกเถียงกันเอาแบบสาระแบบขอร้องนะครับ
แพ้ลัคกี้แมน
อ่า
น้องๆอย่าแบบชกต่อยกันนะครับเอาชนะกันด้วยเอ่อการศึกษานะ <laughs> เอาชนะกันด้วยเหตุและผลนะครับผม
เอางี้เอางี้ ใครถ้าเกิดใครนะ
เออเออเออ
คิดว่ามีตัวละครตัวไหนนะ
เออ
เจ๋งกว่าลัคกี้แมน
เออ
มีอีกเหรอ
คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง
เออ
เรียกว่าท้าทุกสถาบันเลย
นี่
เออเอาได้เอาได้
โอ้ เอางี้ถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองมีตัวละครและมีเหตุผลที่สามารถเอาชนะตัวละครของพวกเราได้นะครับโพสต์ลงไปเลยฮะ
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปตอบเองครับเออ
คีระคีระต่อให้รู้ชื่อลัคกี้แมนบางทีมันยังไม่ไม่ไม่ไหวเลยนะ
คือแบบจามไงฮับเชย
ไม่ไม่
เออ
ฮับเชยเขียนผิดเป็นชื่อตัวเองตาย
เป็นชื่อตัวเองอะไร
ไม่ไม่แล้วแบบอาจจะ
คือพลังมันไร้เหตุผลมากอ่ะ
อาจารย์ฮัทชื่อแบบเอาปากกาไอ้ดินสอดินสออาจจะแบบหาปากกาไม่ทันเอาดินสอมาเขียนปึ๊บแล้วฮัทชื่อปากกาไอ้ดินสอหักเลยเขียนไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อ่า อ่า ดินสอหัก อ่า โลกมันก็เป็นเงี้ยแหละครับ
ไส้ดินสอหมด
เออไร้เหตุผล
หมึกหมด
พอหมึกหมดแล้วทำไงออกไปซื้อ
ใช่ ใช่
ออกไปซื้อมีรถเบรกแตกวิ่งมาชนตาย
ใช่ชนตาย นี่คือนี่คือพลังของลัคกี้แมน
ถูกต้องครับ
ลองหาอ่านดูนะการ์ตูนเก่านิดหนึ่งนะครับ
เออ
สำนักพิมพ์อะไรเนชั่น
ผม
เนชั่นเนชั่นครับสำนักหนังสือเก่าแร
เนชั่นนะครับโอเคก็เอาเป็นว่าเบาๆสบายๆนะครับในวันศุกร์วันศุกร์แล้วกันนะครับ
อืม แต่คราวหน้าเนี่ยคืออาทิตย์นี้เบา
นะครับ
อาทิตย์หน้านี่อาจจะเล่นของใหญ่หน่อยอ่ะฮะสำหรับใครที่ติดตามพวกเรานะฮะหรือยังไม่ติดตามเนี่ยกดสับตะไคร้ไว้หน่อย
ครับผม ได้นะครับหลังท้ายรายการนะครับเราจะขึ้น subscribe ไว้ยังไงก็
อืม
กดข้างล่างก็ได้ใต้คลิป
ไปกด เออหรือกดข้างล่างก็ได้นะครับผม
จิ้มไปเลยจิ้ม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 
ครับก็จะมี
ปุ่มปุ่มแดงๆ
โอ้โหตัดไปกันเยอะไปไหมเนี่ยโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ ลัคกี้แมนอะลัคกี้แมน
ลัคกี้แมน
ลัคกี้แมนอะ
เอาละได้เวลาวัดดวงกันแล้วนะครับพร้อมกันแล้วหรือยังเอ่ยบรรดาเหล่าเศรษฐีทั่วฟ้าเมืองไทยกับศึกครั้งยิ่งใหญ่ของเกม Line Let's Get Rich ซึ่งชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าแสน บาทณงาน Thailand Mobile Expo ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ งานนี้ใครกันแน่ที่ที่จะได้รับตำแหน่งเจ้าแห่งเศรษฐีไปครอง เตรียมพัฒนาตัวละครและเครื่องรางของท่านไว้ให้พร้อมนะฮะ รางวัลมากมายรอคุณอยู่อยู่อยู่
ก็นอกจากจะชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าแสน นะต้องใบ้ไว้ก่อนเลยครับว่าที่หนึ่งนี้ได้ iPhone หก Plus หกสิบสี่
อืม
กิกด้วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยอีเวนต์พิเศษนะครับในวันแห่งความรักครับจะเป็นการแข่งประเภทคู่ครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้แล้วนะครับผมก็ผู้ชนะเลิศนะครับจะได้ทริปนะครับไปกับประเทศเกาหลีนะครับพร้อมเที่ยวสวนสนุก Lotte World นะครับผมสำหรับสองท่านแล้วก็มี diamond อีก หนึ่งหมื่น เม็ดต่อคน แล้วก็พิเศษสุดครับสามารถที่จะมีสิทธิ์ได้เข้าแข่งขันบาวและโคนี่ครับเพื่อชิงรางวัลเป็น iPhone หก Plus หกสิบสี่ กิกอีกหนึ่งเครื่องด้วยนะครับโอ้โหแล้วที่สำคัญนอกจากในงานนี้ยังมีการจำหน่ายชุดเซตไอเทมอีกมากมายราคาพิเศษสุดๆไปเลยครับส่วนลด ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับใบ้ให้นิดนึงครับมีซองรับประกันการ์ดคลาส S ขายด้วยครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยฮะ
มาพบกับพวกเรานะครับทีมงาน โอ เอส นะครับแล้วก็ โอ เอส Caster นะครับได้ในงานตามวันที่ขึ้นอยู่ตรงหน้านี้นะครับสำหรับผมนะครับชาโมคุงนะครับจะประจำการอยู่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนั่นเองนะครับกับน้องจับจางนะครับจะมาพากกันอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยทีเดียวครับผม
อ่าแล้วถ้าเป็นผมนะฮะเซียนottoนะครับจะอยู่ในวันศุกร์ที่สิบสามครับผมศุกร์สิบสามเนี่ยอ่านะครับอยู่ทั้งครึ่งเช้าแล้วก็ครึ่งบ่ายเลยครับผมอยู่คู่กับน้องแป้งของเรานะครับสีบิงสี่จุดแล้วก็กิบบุริด้วยครับ
อ่าส่วนของผมนะครับใน Cross Mail Fit นะฮะวันสุดท้ายนะครับควงสามควงสองนะฮะทั้งซีบิงและกิปปุรินะฮะอยู่กันถึงเช้าบ่ายนะฮะเจอกันรัวๆทั้งวันแน่นอนครับผม
โอเคนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้รายละเอียดนะครับไปติดตามได้ที่เว็บของเราเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Online Station ดอท เน็ต ได้เลยครับใส่รายละเอียดไว้ให้หมดแล้ว